ถ้าท่านเป็นผู้ปกครองครับท่านห่วงสำหรับเด็กยุคนี้ไหมครับว่าโตขึ้นเขาจะประกอบอาชีพอะไร โตขึ้นเขาจะมีปัญหาในชีวิตไหมครับเช่นซึมเศร้าหรือว่ามีภาวะที่เบิร์นเอาท์ในชีวิต ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตถ้านั่นคือสิ่งที่ท่าน concern นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำกัน มาหลายปีแล้วคือสถาบัน HIGH เท็น พร้อมกับผมนะครับเราได้จัดหลักสูตรที่จะเปลี่ยนแปลงเด็กให้เด็กมีความสุขและมีความสำเร็จในชีวิตที่ง่ายและเร็วนั่นคือการวางแผนชีวิตล่วงหน้า สามสิบ ปีนะครับ passion เขาคืออะไรแล้วเอาตรงนั้นเนี่ยมาสร้างนะครับให้เขาประสบความสำเร็จได้ง่ายและเร็วที่สำคัญนะครับเราจะสอนเทคนิคการคิดบวกการปรับความสัมพันธ์เข้ากับคนรอบตัวแล้วก็ได้เทคนิคการเรียนเก่งด้วยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะซึ่งเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ลูกสาวผมเรียนได้ สี่จุดศูนย์ นะครับหลายปีติดต่อกัน โดยที่เขาไม่เรียนพิเศษเลย ผมนะครับจากหลักสูตรนี้มาหลายปีแล้วก็ตอนนี้มันถึงรุ่นที่เก้าแล้วครับก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศว่าแคมป์นี้น่าสนใจและสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
หนูประทับใจการสอนของที่ค่ายมากเลยค่ะทำให้เรารู้สึกมีความสุขสนุกกับการเรียนค่ะ ไม่ทำให้น่าเบื่อมีเกมให้เล่นบ้างอาหารก็อร่อย มีของรางวัลด้วยค่ะทำให้หนูมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เขาสอนสนุก แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นมีพักเบรกตลอดค่ะ อาหารอร่อยด้วย มีขนมแจก มีตุ๊กตาแจกค่ะ
ก็คือสนุกมากเลยครับ คือเป็นการฝึกจินตนาการครับที่โรงเรียนแทบไม่ได้ฝึกเลย ยังได้เจอเพื่อนดีๆ อาหารอร่อยๆ
หนูประทับใจในเรื่องการเรียนเพื่อนอาหารขนมของรางวัลค่ะ เพราะว่าทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยแบบมันมีสีสันมันได้พูดคุยตอบคำถามกัน
ค่ายนี้นะครับให้ความฝันผมว่าผมได้รู้ความฝันตัวเองว่าอยากเป็นอะไรครับ มันก็การเรียนเขาสอนเข้าใจดีครับ
ก็ชอบนะเพราะตัวแบบเรียนก็โอเคก็เรียนสนุก
เรื่องการหาตัวเองครับบางทีก็คือแบบผมหาตัวเองไม่ค่อยเจอครับพอผมมาที่นี่นี่หาตัวเองเจอครับ แล้วผมก็ชอบอาหารที่นี่ครับอร่อยมาก
ได้หาแนวทางที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นๆได้ แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีอีกมากมายที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ
หลังจากที่ชมแล้วเห็นใช่ไหมครับว่าเด็กๆนะครับมีความสุขแล้วก็ได้เรียนรู้ต่างๆ มากมายจากในแคมป์นี้ ผู้ปกครองท่านใดสนใจนะครับก็สามารถทักมาได้นะครับในปีต่อๆไป เราก็จะจัดแคมป์นี้ต่อเนื่องเรื่อยๆเพื่ออยากเปลี่ยนแปลงประเทศของเราและแน่นอนลูกหลานของคุณด้วย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมดรหนุ่ม HIGH เท็น โค้ชเด็กและโค้ชสแกนลายนิ้วมือ